To the Good Life Channel. Darling, can you take care of our light tops, please?
Yes.
I'm going to ออกกำลังกาย and take care of my body.
<laughs> จะไปออกกำลังกายวันนี้ไม่ช่วยใช่ไหม
<laughs>
You not help me.
Yeah, upstairs now.
<laughs>
Exercise.
ไปแล้วค่ะ วันนี้เราก็จะมาปลูกน้องไลทอปจิ๋วอะค่ะ ดูสิคะ จิ๋วมากๆเลยนะคะ เราจะมาปลูกแบบระมัดระวังกันวันนี้นี่ค่ะ จิ๋วมากๆนะคะ อุปกรณ์ก็ตามนี้เลยนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นกันราแคปเทน50 แล้วก็ B1 เร่งราก เราจะแช่น้องในนี้ประมาณ 10 นาทีค่ะ เพราะว่าน้องยังเล็กอยู่ ก่อนที่เราจะมาปลูกนะคะ ตอนแรกเราก็จะมาตัดรากก่อนนะคะ โอเค
Yeah.
ถ้าได้ยินเสียงแปลกๆ ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นเสียงพี่วอตขึ้นบันไดนะคะ ขึ้นแล้วก็ลงบันได ออกกำลังกาย เพราะว่าเขาลดน้ำหนักอยู่ ตัดรากนะคะ ตัดแล้วเราก็จะเอาไปลงไปแช่ ปกติเลยเหมือนที่เราเคยทำเลย แต่ว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นน้องจิ๋ว ซึ่งเราจะเอาน้องมาปลูกในกระถางดินเผานะคะ How many times?
12.
12 รอบขึ้นลงบันได
<laughs>
<laughs> ขึ้นบันได 12 ครั้งแบบด้วยความเร็วเนี่ยไม่ธรรมดานะคะ ไม่เชื่อเพื่อนๆลองทำดูนะคะ เหนื่อยมาก อ้อขึ้นได้เต็มที่ 9 ครั้งค่ะ 9 ถึง 10 ครั้ง ก็เหนื่อยแล้ว ขึ้นแบบวิ่งขึ้นนะคะ ไม่ใช่เดินขึ้นแบบ ง่ายๆ ไม่ใช่นะคะ วิ่งวิ่งเอา วิ่งขึ้นวิ่งลง วิ่งขึ้นวิ่งลง เนี่ยค่ะ ตัดไปเรื่อยๆค่ะ จนหมดเลย โอเค ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาน้องลงแช่ค่ะ ออกกำลังกาย <laughs> นางก็จะออกกำลังกายอยู่ตามบ้านนี่แหละค่ะ ไม่ไปไหนนะคะ
You taking care of them or what?
Yeah, I take care them. You take care yourself.
Okay.
<laughs>
<laughs> You carry on then with your own movie.
ฮะ เอา วิดพื้นท่ายาก เนี่ยนะคะ ใส่ลงไปเลย 10 นาทีนะคะ 10 นาทีแล้วเราจะมาเอาน้องขึ้น โอเค เหนื่อยไหมคะ
Right.
10 นาทีค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปเราก็จะเอาน้องๆออกมานะคะ แช่ อันนี้เก็บไว้ก่อน อันนี้อ้อจะทาผงอลูมิเนียมนะคะ เพราะว่าเป็นแผลกันนะคะ อันนี้อ้อซื้อมาจากตลาดนัด เห็นไหมคะ ตลาดนัดแล้วทีนี้มันมีแผล น้องมีแผลมาด้วยค่ะ อ้อจะทาผงอลูมิเนียมแล้วก็ทิ้งไว้สัก 6-7 วันนะคะ นี่ มีแผลกันเต็มเลย กลัวว่าจะตาย ซื้อมาจากตลาดนัด พอดีบังเอิญว่าวันนั้นไปเจอ ก็เลยอยากได้ <laughs> อยากได้อีก โอเค เอาน้องๆออกนะคะ โอ้ย ขอโทษ โดนกล้อง ตอนนี้พี่ว่าไปออกกำลังกายอยู่ข้างนอกแล้ว โอ้ย ตก อันนี้เราจะไปผึ่งพัดลมให้แห้งนิดนึงนะคะ ใครยังไม่รู้วิธีทำก็ให้ไปดูคลิปก่อนหน้านะคะ แล้วอ้อก็ผสมดินมาไว้แล้วเรียบร้อย เตรียมปลูก วันนี้จะปลูกทีหน่อยนะคะ แบบว่าปลูกชิดกันนิดนึง เพราะว่าเยอะ ใครยังไม่ได้ดูคลิปผสมดินก็ไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ เพราะว่าอ้อไม่ได้ทำให้ดูเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปมันจะน่าเบื่อ เอาออกอย่างระมัดระวัง โอ้ใส่มือดีกว่าว่ะ ใช้มือง่ายสุด โอเค เดี๋ยวก็จะเอาไปตาก ไปผึ่งพัดลมนะคะ สักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกลับมาค่ะ โอเค ตอนนี้ก็ ผึ่งพัดลมแห้งแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มปลูกกันเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะ เริ่มจากต้นไหนดี ก็เหมือนเดิมนะคะ ลงเฉพาะรากเหมือนเดิม บางคนเขาบอกว่าต้นเล็กๆอย่างนี้ควรจะปลูกเป็นอะไรอะเขาเรียกอะไรอะเป็นหย่อมๆนะคะ เป็นกระจุกกระจุก แต่อันนี้ก็ แต่ว่าไม่ถนัดค่ะ หรืออาจจะลองทำอยู่ถ้าเล็กกว่านี้ อันนี้ก็แบบไม่ได้เล็กมากถึงขนาดนั้นนะคะ เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไป เพราะเราก็ ไม่รู้ว่า จะทำคลิปอะไรละแต่ละวันเนาะ เรา เดี๋ยวจะลองแยก กระถาง เปลี่ยนกระถาง อะไรอะ กระบองเพชรนะคะ ให้ดูด้วย เพราะว่าอ้อก็ปลูกกระบองเพชรเหมือนกัน ก่อนที่จะมาชอบน้องไลทอปนี้ก็ คือก็ปลูกกระบองเพชรเหมือนกันนะคะ พี่วอดร้องอะไร เสียงพี่วอดร้องข้างนอก ออกกำลังกายไปด้วยร้องไปด้วย ก็เสียบ ไปเรื่อยๆเลยค่ะ เพราะว่า น้องค่อนข้างเล็ก ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะก็ได้ เดี๋ยวเขาเบียดกันแล้วเราค่อยแยกพอร์ตเขาอีกทีนึง เราให้เขาโตก่อน ตอนนี้เขายังไม่โต แล้วก็ยังอ่อนแอมากๆ คือ เราก็จะได้ความรู้อย่างหนึ่งก็คือก่อนหน้านี้ อ้อลองที่จะเอาน้องไว้ข้างนอกบ้าน เอาไว้ข้างนอกบ้านแล้วทีเนี้ย ฝนก็ตก แต่ไม่ได้โดนฝนเต็มๆนะ เหมือนโดน ละอายฝนน่ะ นิดหน่อยอะ แล้วน้องก็เริ่มเน่าอะค่ะ บางต้นเริ่มเน่า เน่าเยอะมาก เน่าเยอะกว่าตอนที่เลี้ยงในบ้านอะ ตกใจเลยนะคะ ก็ ตอนนี้ก็เลยย้ายขึ้นมาเข้ามาไว้ในบ้านเหมือนเดิม
Cut up there. I've done 10 chin-ups. <laughs>
เด้อ ตัวก่อกวน How many times you do?
10, my record that is. I've done 9 yesterday.
อ๋อ เขาโหนบาร์ได้10ครั้งเขาอยากอวด เขาอยากอวด โอเค เดี๋ยวไอ้ปลูกอันนี้ก่อน
Sorry.
เนี่ย ตัวก่อกวนเนี่ย โอเค เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ ถึงน้องเริ่มเน่าแล้วอ้อก็ย้ายเข้ามาไว้ในบ้าน เปิดไฟให้เหมือนเดิม แต่ว่าแบบ อากาศข้างนอกมันก็ดีนะคะ อ้อก็คิดว่าคงจะดีกับเขาหรือเปล่า แบบว่ามีลม เพราะว่าบ้านที่อ้ออยู่อ่ะมันอยู่ตรงเนินเขานะคะ แล้วอ้อก็คิดว่ามันจะดีกับเขา ก็เลยลองเอาไปไว้ข้างนอกดู แล้วก็มันจะมีส่องแดดส่องมาตอนบ่ายๆสายๆหน่อย น้องจะรับแดดได้เต็มที่นะคะ ไม่ต้องใช้แสงจากดวงไฟอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ผลมันไม่เป็นอย่างที่คิดก็คือ น้องเริ่มตายค่ะ ตายเยอะเลยค่ะ พูดไปก็เศร้านะคะ โอเค อันนี้ก็เราก็ปลูกไปเรื่อยๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ลงเฉพาะรากนะคะ เพราะเดี๋ยวจะโคนมันจะเน่าอีก น้องเล็กพริกขี้หนูของเรานะคะ ก็เป็น บทเรียนอย่างหนึ่งในการเรียนรู้ที่จะปลูกน้องๆนะคะว่า บางทีอ่ะ ฝนอ่ะตกลงมาใส่อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้แปลว่า เขาอ่ะจะชอบนะคะ เพราะว่าในเมืองอ่ะอ้ออยู่ที่ ส่วนชานเมืองของพัทยานะคะ คือมันก็จะมีตึกมีมลพิษบ้างนะคะ ซึ่งเวลาฝนตกลงมาอ้อคิดว่าก็คงจะมีเชื้อโรคมากับน้ำฝน แล้วละอองน้ำฝนอ่ะก็เลยมาโดน โอ้ยพอลูกเด่นเนียงกันเนาะ วิลเลียมนะคะ น้องวิลเลียม ลูกชายไม่ไปโรงเรียนวันนี้ปวดหัว ก็ปลูกแบบนี้เลยนะคะ ปลูกไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวจะมาดูอีกที ตอนปลูกเสร็จนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยนะคะ มันก็จะเหลือ น้องๆไลทอปอยู่นิดนึง อ้อจะลองมาปลูกแบบเป็นกระจุกดูนะคะ เพราะว่าบางคนเขาบอกว่า น้องค่อนข้างเล็กมากเลย เนี่ยค่ะ เล็กมากๆค่ะ เราจะลองปลูกเป็นกระจุก เขาบอกว่าจะรอดนะคะ ถ้าปลูกเป็นกระจุก ถ้าในกรณีที่แบบ เล็กมากแบบนี้ค่ะ จังเลยเนาะ มันยากนะ <laughs> รากมันไม่ได้ยาวถึงขนาดที่เราจะเอาไปปั้นปั้นปั้นเป็นก้อนได้ไง เอาทีละต้นดีกว่า เพราะว่ามันค่อนข้างยากนะคะ แต่ว่าก็จะทำให้เป็นกระจุกกระจุกนะคะ ติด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 กัน เผื่อว่าเขาจะรอดนะคะ เพราะว่าเล็กจริงๆ เล็กกันจริงๆนะคะ เอาใหม่ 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 ไม่โอเค อยู่แล้วนะคะ อยู่แล้ว เดี๋ยวโดน ตัวนี้ไม่น่ารอด แล้วก็เอาดินภูเขาไฟนะคะ ดันดันดัน เนี่ยค่ะ เป็นกระจุกนะคะ เห็นไหมคะ โอเค ต่อไปเราก็จะมารดน้ำนะคะ อันนี้ก็ตามระเบียบนะคะ ไปฝัง รดน้ำเราใช้หัวแบบนี้นะคะ เราซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์ปลูกนะคะ มีเยอะเลย แต่ว่าขวดน้ำที่ใช้อาจจะเป็นขวดน้ำโค้กนะคะ ของล้างให้สะอาด โคลงเคลงสุดๆ เพราะว่าลงแค่รากนะคะ ดูสิคะ รดนิดเดียวค่ะ เราจะรดน้ำแค่นิดเดียวพอค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวชื้นเกินไป รดเฉพาะข้างหน้าก็พอนะคะ ต้นไหนที่เอียงเราก็จับน้องขึ้นนะคะ โอเค โอเคนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูการเจริญเติบโตของเขา เดี๋ยวอ้อจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง อีกสักเดือน 2 เดือนนะคะ โอเค สำหรับวันนี้อ้อขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตาม The Good Life Channel แล้วก็การเลี้ยงไลทอปของอ้อนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย